สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน ตอนนี้ตู้รวมตัวละครจากเมือง Mondstadt มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าตู้นี้เหมาะมากสำหรับสายสะสม สายอวย หรือคนที่อยากเก็บตัวละครจากเมืองแห่งสายลมให้ครบ แต่ต้องระวังให้ดี เพราะของในตู้มีทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธที่หลุด rate เกินกว่าครึ่ง วันนี้ผมจะมารีวิวให้ครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไง เหมาะกับใคร ควรกดดีหรือเปล่า ส่วนใครที่กำลังมองหาตัว meta แรงๆ เน้นไต่คอนเทนต์ endgame นะครับ แบบสุดทาง อาจจะต้องคิดดีๆ หรือข้ามตู้นี้ไปก่อนก็ได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาสุดคุ้ม ขอแนะนำ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกปลอดภัยใช้แค่ UID ไม่ต้องให้ ไอ ดี Pass เปย์ให้ฟิน วินไปกับทุกเกมที่ Pay to Win Top Up เท่านั้น อย่าลืมใส่โค้ดสตรีมเมอร์ TAMA กันด้วยนะครับ มือถือใช้ทุกวันอย่าลืมป้องกันหน้าจอ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกคุณภาพดีจากพี่เปา iHAVECPU รับประกัน สาม เดือน แตกเปลี่ยนฟรี หนึ่ง ครั้ง ตอนนี้มี iPhone สิบเจ็ด แล้ว แข็งแรงทนทานพี่เปาเฟิร์ม ตัวละครแรกนะครับที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตู้นี้แล้ว นั่นก็คือองค์ชายช็อกขาว Albedo ตัวละคร ห้า ดาวธาตุหินใช้ดาบเป็นอาวุธ ตำแหน่งหลักก็คือสาย sup damage แปะหินจากนอกสนาม วาง skill แล้วสลับตัวได้เลย damage ทำงานแบบอัตโนมัติ ตามสไตล์สาย chill จุดเด่นในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยุคของ Albedo กลับมาแล้วครับ เพราะมีปฏิกิริยาใหม่อย่างตกผลึกจันทราที่ทำให้ตัวละครธาตุหินมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่อวยอยู่แล้ว บอกเลยว่าฟื้นคืนชีพแบบเต็มตัว นอกจากนี้ Albedo นะครับก็ยังได้รับการ buff เป็นหนึ่งในตัวละครแก๊งแฮกเซอไรหรือกลุ่มตัวละครแม่มดนะครับ ซึ่งช่วยเสริมความสามารถทำให้ damage ของเขาเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย แนวทางการเล่นที่ผมเชียร์ตอนนี้ ผมเชียร์ให้เล่นคู่กับ zibai หรือ Columbina จัดเป็นทีมสายตกผลึกจันทราไปเลย ข้อดีก็คือ damage โดยรวมค่อนข้างแรง ช่วยแก้ mechanic จันทราได้ดี เล่นง่ายวาง skill แล้วก็สลับตัวได้เลย ส่วนในทีมสองแม่มดณตอนนี้ผมยังมองว่าเฉยๆ มันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอาจจะต้องรอตัวละครแม่มดในอนาคต ที่จะมาปลดล็อกศักยภาพของทีมแม่มดให้ดีกว่านี้นะครับ
Act three. Flickering Candlelight.
ตัวละครต่อมา ราชินีแห่งกายภาพ eula ตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำแข็งใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สาย damage หลักยืนสนาม จุดเด่นของ eula แม้จะเป็นธาตุน้ำแข็ง แต่ damage หลักของเธอคือความเสียหายกายภาพ ไม่ได้เน้น damage ธาตุเหมือนตัวละครส่วนใหญ่ในเกม ต้องบอกก่อนเลยว่าปฏิกิริยากายภาพในเกม Genshin Impact ตอนนี้เป็นสิ่งที่หลายคนแทบจะลืมไปแล้ว ปัญหาของสายกายภาพในปัจจุบัน ตอนนี้จุดเด่นของเกมก็คือการผสมธาตุทำปฏิกิริยาแรงๆ มอนสเตอร์และบอสส่วนใหญ่ก็มักจะมีโล่ธาตุหรือมีเกราะธาตุต่างๆ ซึ่งการแก้ทาง damage กายภาพนั้นง่ายมาก ก็แค่ใส่โล่ธาตุเข้าไป damage กายภาพก็แทบจะไปไม่ถึงตัวบอสเลย ทำให้สายกายภาพนะครับเสียเปรียบแทบทุกคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นบอสโลกนะครับหรือกิจกรรมต่างๆ ไปจนถึง Abyss เลย พูดกันตรงๆก็คือ meta ปัจจุบันไม่เอื้อกับ Eula เท่าไหร่เลยครับ ถ้าจะเลือกกด Eula ตอนนี้เหตุผลหลักเลยก็คืออวยล้วนๆครับ ในอนาคตถ้ามีตัวละคร buff ปฏิกิริยากายภาพให้กลายเป็นกายภาพ Pro Max ได้เหมือนกับปฏิกิริยาจันทรา ตอนนั้นผมมองว่ากายภาพอาจจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งก็ได้ครับ แต่ณตอนนี้เลือกเพราะรัก เลือกเพราะอวย จะได้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ
Are you here for playtime with Klee? Okay, so you'll be in charge of the Storm Watch. Which means you warn Klee the second you see Jean coming. Let's go!
ตัวละคร limited ตัวสุดท้ายนะครับ น้อง klee โลลิระเบิดสุดน่ารัก ตัวละคร ห้า ดาวธาตุไฟ สื่อเวท สาย damage หลักยืนสนาม คอนเซปต์ชัดมาก โยนระเบิดตุ้มต้าม สนามลุกเป็นไฟทั้งจอ น้อง klee ในปัจจุบัน แม้ว่าน้องจะได้รับ buff กลุ่มแฮกเซอไรหรือว่าแก๊งแม่มด ทำให้มีทีมมีความหลากหลายมากขึ้น แต่ต้องพูดตรงๆว่า damage หลักธาตุไฟตอนนี้โดน Power Creep ค่อนข้างแรงเลยครับ ในเกมตอนนี้มีตัว damage หลักธาตุไฟที่แรงและก็เล่นง่ายกว่าเยอะมาก แถมตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรต้านเทพไฟได้แล้ว ทำให้ตำแหน่ง damage หลักธาตุไฟในเกมค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ น้องก็เลยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ถูกหยิบมาใช้ในคอนเทนต์ End Game กันสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าอวยก็เปิดนะครับ เพราะเสน่ห์ของน้อง klee ไม่ใช่แค่ damage แต่มันคือความปั่น ความสดใส และก็เสียงตุ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องครับ สำหรับตัวละคร สาม ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นกลุ่มตัวละครหลุด rate จากตู้ถาวร ได้แก่ โมนา ดีลุก จีน สาม ตัวละครนี้คือกลุ่มตัวละครหลุด rate จากเกมเกนชินนะครับ ที่หลายคนจะเรียกกันว่าตัวหลุด rate สำหรับผู้เล่นใหม่ ผมไม่แนะนำให้ตั้งใจกดหาเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราเล่นไปเรื่อยๆ เปิดกาชาไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสหลุด rate ได้กันอยู่แล้ว ตามระบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่จำเป็นต้องเอา Primogem ไปเสี่ยงเพื่อหาตัวละครพวกนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของตู้อาวุธนะครับ ตัวที่ถือว่าเป็น limited ชัดๆเลยก็จะมี สอง ชิ้น นั่นก็คือธนูเอเลจี้กับดาบใหญ่ประจำตัวของ Eula นอกนั้นส่วนใหญ่ถือว่าเป็นของที่เปิดได้จากตู้ถาวร หรือเราหลุด rate จากตู้อาวุธกันปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าให้ผมพูดแบบตรงๆนะครับ ตู้รวมเมือง Mondstadt ถือว่าเป็นตู้ที่น่ากลัวมากสำหรับสาย meta เพราะมูลค่าความ limited จริงๆ มันไม่ได้มีเยอะเลยนะครับ หลายอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับตู้อาวุธหรือว่าตู้ถาวรด้วยซ้ำ ถ้าคุณไม่ใช่สายอวย หรือไม่ได้ตั้งใจจะเก็บให้ครบทุกเมืองนะครับ ตู้นี้แทบไม่ต่างจากตู้ถาวรเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตู้เมือง Mondstadt รอบนี้ ใครอวยตัวไหนไว้ ใครเล็งตัวไหนไว้นะครับ ก็ขอให้ได้ไวๆ ไม่หลุด rate ส่วนคอนเทนต์ต่อไปเราอาจจะไปคุยกันเรื่องตู้ limited นะครับ ครึ่งแรกก็จะเป็นวาลก้ากับพี่ฟิน บอกเลยว่าตู้ผู้ชายรอบนี้มาแรงมากๆ แถมครึ่งหลังก็ยังขนตัว meta ตัวท็อปอย่างสเกิร์กแล้วก็เอสคอฟเอมาชนกันอีก ใครที่ Primogem ไม่พอก็อาจจะต้องบริหารกันดีๆนะครับ สำหรับคนที่ฟาร์มไม่ทันนะครับ ก็แวะไปเติมเกมกันที่ Pay to Win Top Up ได้นะครับ เพราะมี S Pay Later ด้วย ก็คือเติมก่อนเปย์ทีหลังได้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kentama Gaming กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ จากเกม Genshin Impact วันนี้ผมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย